สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 21 กันยายน 2566 มานำเสนอครับ แลนด์บริดจ์สุริยะเบี้ยว ถ้าปรารถนาได้ ผมขอปรารถนา ชาติหน้า ขอเกิดเป็นสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจสักร้อยชาติ คนอะไรช่างน่าอิจฉาชิบ เล่นการเมืองมาไม่ว่าสมัยไหน เป็นรัฐมนตรีมันได้ทุกสมัย ตูดผูกติดเก้าอี้รัฐมนตรีคมนาคมเสียด้วยนะ ตอนเป็นรัฐมนตรีคู่บารมีทักษิณทั้งโลกล่าถามกัน ในปัตตภีนี้มีใครคนไหนบ้าง ที่รวยแล้วไม่โกงเหมือนทักษิณพรึบทั้งไทยรักไทย พอทักษิณถูกบิ๊กบังเช็คบิลเป็นนายกตกเก้าอี้ บิ๊กบังตั้งคตส.ตรวจสอบการทุจริตรัฐบาลทักษิณทั้งคณะ รัฐมนตรีหลายคนรวมทั้งทักษิณเจ๊กอักไปตามๆกัน แต่มีอยู่คนหมายหัวกันว่าอ่วมอรไทยละมึงตานี้ แทนที่จะเป็นทักษิณกลายเป็นว่าที่รวยแล้วไม่โกงคนนั้นคือ สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ น่าจะจริงนะ ก็ดูสิ หน้าตาท่านก็ดูซื่อๆพูดจาภาษาการเมืองก็ไม่เป็นภาษา เคยถูกซักฟอกในสภาปี 48 เขาเขียนโพยมาให้อ่านคำไหนก็อ่านตามไปทุกคำ ไม่เว้นกระทั่งคำอุทานพุทโธ จนยิ่งลักษณ์ตามอย่างต่อมาอ่านตามสคริปต์ว่า thank you three time เห็นไหม คนซื่อแบบนี้รับประกันได้ ไม่กินไม่โกง ไม่หนีมีจ่ายจนเป็นที่ร่ำลือ มีคนบอก สุริยะฉกาจด้านดูทิศทางลมตามคัมภีร์ขงเบ้ง แถมมีวิชาแมงดดแปลงกายที่สูญหายไปร่วม100 ปีอีกด้วย เพราะอย่างนั้น สุริยะจึงเป็นสุริยาไม่เคยดับแสงมาตลอด พอคลื่นลมการเมืองไม่เอื้อก็ร่ายอาคมแมงดดที่ว่า แมงดดแมงดดชักรถเข้าป่าใครเดินมาเรียกว่าแมงดด แมงดดขี้อายจำศีลกินแกลบไม่กินสินบาทคาดสินบนโปร่งแสง ด้วยพลังสุริยะคนจึงมองไม่เห็น แต่ด้านโปร่งใสไม่รู้นะ ยุคลุงตู่พลาดไปนิด ออกโทรทัศน์ลืมคาถาแมงดด ดันไปพูดเท่ไม่ขอรับตำแหน่งใดๆ เอาเข้าจริงตะกายตีนขวิดแมงดดเลยหมั่นไส้ ชักรถปัดตูดให้ไปนั่งทับไข่หน้าเขียวอยู่อุตสาหกรรมโน่น ด้วยวิชารู้ทิศทางลมนั่นแหละจึงรู้ว่างวดนี้ ครอบครัวใหญ่เพื่อไทยมาแน่ แมงดดจึงชักรถสุริยะแบกถุงมาเพื่อไทย ได้นั่งเก้าอี้เสนาบดีคมนาคมสมนามโปร่งแสงแต่โปร่งใสหรือไม่ไม่รู้ มันน่าอิจฉาน้อยไปหรือนั่น เพราะอย่างนั้นผมจึงขออธิษฐานเกิดชาติหน้าฉันใดขอให้ได้เกิดมาเป็นสุริยะ ทรัพย์เพียบพูนสมบูรณ์ตำแหน่งไร้ซวยรวยแต่โชคถูกโฉลกรัฐมนตรี นิราชจากทุกๆคดีแฮปปี้แมงดดทุกทิวาวาน ก็อธิบายสรรพคุณสุริยะพอให้เข้าใจกันนิดหน่อย เพราะวันนี้ เราจะคุยกันเรื่องรัฐมนตรีแมงดดท่านนี้แหละ คือผมเห็นข่าวตามโซเชียลมาหลายวันแล้วว่า รัฐมนตรีสุริยะจะพับแผนแลนบริดจ์ชุมพรระนอง อันเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและบริการด้านคมนาคม เพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้เชื่อมการขนส่งระหว่างอ่าวไทย ด้านชุมพรกับฝั่งอันดามันด้านระนอง ถึงกันโดยตรงด้วยแลนบริดจ์ โดยไม่ต้องพึ่งการขนส่งทางเรือสินค้าดังทุกวันนี้ เพราะการขนส่งทางเรือเดินสมุทร ระหว่างมหาสมุทรอินเดียถึงอันดามันกับมหาสมุทรแปซิฟิกถึงอ่าวไทยเรือสินค้าทุกลำจะต้องไปลอดช่องแคบมะละกาแถวแถวสิงคโปร์ จนสิงคโปร์เป็นศูนย์กลางขนส่งของโลกในภูมิภาค ถ้าไทยสานต่อโครงการแลนบริดจ์ตามที่รัฐบาลลุงตู่เริ่มไว้ให้ ต่อไปในอนาคต เรือขนส่งสินค้าไม่ต่ำกว่า 400,000 ลำต่อปี ไม่ต้องไปผ่านช่องแคบมาลากาแล้ว พุ่งตรงมาที่ไทย ซึ่งจะทำให้เร็วกว่าไปผ่านช่องแคบมาลากาถึง 4 วัน สมมุติเรือขนน้ำมันจากตะวันออกกลาง จะไปส่งไต้หวันจีนญี่ปุ่นเกาหลีเวียดนามฟิลิปปินส์และอื่นๆจากมหาสมุทรอินเดีย มาเข้าอันดามันไม่ต้องไปลอดช่องแคบมะละกาเพื่อไปทะเลจีนใต้ผ่านอ่าวไทยให้เสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มแล้ว พุ่งตรงมาที่ท่าเรือชุมพรอ่าวไทย ส่งน้ำมันทางท่อปรูดไปที่ท่าเรือระนองฝั่งอันดามันเลย เรือที่ท่าระนองแค่เปิดวาล์วท่อก็ถ่ายน้ำมันจากท่อหรือจากคลังน้ำมันระนองใส่เรือกลับไปได้โดยตรงเลย ไม่ต้องเสียเวลานำเรือลอดไปลอดมาที่ช่องแคบมะละกาอย่างทุกวันนี้ ไทยจะเป็นศูนย์กลางขนส่งเชื่อมสองมหาสมุทรแทนช่องแคบมะละกาที่สิงคโปร์ด้วยวิธีและระบบก้าวล้ำนำสมัย ชนิดคลองปานามาคลองสุเอซชิดซ้ายแล้วยังไม่หายเชยจะบอกให้ หลับตาเห็นภาพกันทันไหมครับ ว่าขนส่งระบบแลนบริดจ์คือสะพานบก มันดีกว่าการขุดคลองกละหรือคลองอะไรก็ตาม อย่างที่มีคนผลักดัน ซึ่งการขุดคลองจะทำลายทุกระบบในวิถีชีวิตคนใต้ทั้งภาค รวมทั้งความมั่นคงประเทศโดยตรง เพราะการขุดคลองไม่เพียงตัดแผ่นดินไทยให้ขาดจากกัน กระแสน้ำจะเปลี่ยนระบบนิเวศทั้งหมด การเกษตรการท่องเที่ยวภาคใต้ชิบหาย วินาศสันตโรชนิดแก้คืนกลับไม่ได้ ผลได้มีแค่ค่าผ่านคลอง พอๆกับค่าโดยสารเรือข้ามฟากท่าสิริราชท่าพระจันทร์ สำหรับแลนบริดจ์สภาพแวดล้อม ระบบนิเวศทุกอย่างคงเดิม ที่เติมเข้ามาคือวิวัฒนาการความก้าวหน้าและความมั่นคง จากความเป็นศูนย์กลางขนส่งทางเรือ เชื่อมสองมหาสมุทรแห่งใหม่ ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีระบบแลนบริดจ์แล้ว จะเปลี่ยนทิศทางการเดินเรือโลกทันที จากที่ต้องเสียเวลาอีก 4-5 วัน ไปลอดช่องแคบมะละกา ก็ไม่ต้องเสียเวลาอีกต่อไป ตะวันออกตะวันตก เชื่อมตรงที่ท่าเรือระนองชุมพร แลนบริดจ์จะเปลี่ยนแผนที่การเดินเรือโลกใหม่หมด สู่ศตวรรษที่ 21 แลนบริดจ์มันมีอะไรบ้างล่ะ ก็มี โครงการพัฒนาท่าเรือน้ำลึกระนอง โครงการพัฒนาท่าเรือน้ำลึกชุมพร โครงการระบบรถไฟทางคู่ชุมพรระนอง และมอเตอร์เวย์ช่วงชุมพรระนอง เรือสินค้าทั้งสองมหาสมุทรต่างส่งสินค้าเข้าโกดังจากอันดามัน ก็ส่งขึ้นโกดังที่ท่าเรือระนอง จากอ่าวไทยก็ส่งขึ้นโกดังที่ท่าเรือชุมพร การขนส่งระบบแลนบริดจ์มีทั้งมอเตอร์เวย์ มีทั้งรถไฟรางคู่ น้ำมันก็ขนส่งทางท่อจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง ต่อให้ควายกลับชาติมาเกิดเป็นนายก เป็นรัฐมนตรีคมนาคม โครงการดีๆอย่างนี้รัฐบาลก่อนเขาบุกเบิกไว้ให้ ทั้งการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ ทั้งเปิดรับฟังความคิดเห็นชาวบ้านแต่ละพื้นที่ เรียกว่าปรุงสุกพร้อมเสิร์ฟ เหลือแต่ตักใส่ปากเคี้ยว ถ้าคายทิ้งอย่างที่เป็นข่าวแล้วก็ ไอ้คนนั้นมันยิ่งกว่าควาย5ตัวรวมกัน เป็นมัน1ตัวซะอีก เมื่อวาน 20 กันยายน 66 เห็นข่าวสสภูมิใจไทย ไปยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีสุริยะ ขอให้ทบทวนเรื่องนี้อีกครั้ง ที่บอกว่าจะไม่สานต่อโครงการแลนบริดจ์นั่นนะ แต่ผมยังเชื่อความโปร่งใสของนายสุริยะ ว่าท่านน่าจะโปร่งใสในเรื่องนี้ เพราะอย่างน้อยก็เป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลลุงตู่มาก่อน ในความเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรม จะมากจะน้อย ท่านก็ต้องซึมซับรับรู้ถึงผลดีผลเสียของโครงการนี้ขึ้นใจอยู่แล้ว ดังนั้นไม่มีเหตุผลอะไรที่ท่านจะไม่สานต่อ อีกทั้งโครงการนี้ใช่ว่าจะชี้ขาดได้ด้วยคนระดับรัฐมนตรีคมนาคมคนเดียว ที่สำคัญผมยังไม่เห็นข่าวเต็มๆ ทั้งยังไม่ได้ยินกะหูว่าท่านพูดจะไม่สานต่อ เห็นตามโซเชียลเท่านั้นที่ออกมาแสดงความคิดเห็นในทางคัดค้าน ฉะนั้นผมคิดในทางบวกกับสุริยะไว้ก่อน ว่าท่านไม่ได้พูดจะไม่สานต่อแลนบริดจ์ แลนบริดจ์ชื่อก็บอกบนบก แล้วท่านจะคาบลงไปใต้น้ำได้อย่างไร ผมยังเชื่อสุริยะนามสกุลจึงรุ่งเรืองกิจ สกุลนี้ซื่อสัตย์ภักดีต่อชาติ รวยแล้วไม่มีโกง คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ